สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ เสียหมามั้ยงานนี้ ประยุทธ์ไม่ได้ทำผิด แล้วจะกลัวอะไรกับการมี เอ็นจีโอ คอยตรวจสอบ เป็นความเอาจริงเอาจังต่อการจัดระเบียบ เอ็นจีโอ ของรัฐบาลนี้ หลังที่ประชุมครม.ครั้งที่ผ่านมา มีมติเห็นชอบแนวทางการยกร่างพรบ.การดำเนินกิจกรรมขององค์กรไม่แสวงหากำไร หรือที่องค์กรภาคประชาชนให้สมญาร่างพรบ.ฉบับนี้ว่าพรบ.ควบคุม เอ็นจีโอ หลักการของร่างพรบ.ฉบับนี้ทางรัฐบาลอ้างว่าต้องการมุ่งเน้นส่งเสริมองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรให้ดำเนินกิจการไปอย่างเปิดเผยโปร่งใสเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะรวมทั้งมีการกำหนดกลไกการกำกับดูแลเท่าที่จำเป็นไม่ให้เป็นภาระแก่องค์กรดังกล่าวขณะเดียวกันก็ให้ความคุ้มครองประโยชน์สาธารณะรักษาไว้ซึ่งความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนที่สำคัญการดำเนินกิจกรรมต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตการใช้สิทธิและเสรีภาพตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา 25 บัญญัติไว้เป็นไปตามมาตรฐานสากลว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินป้องกันการสนับสนุนด้านการเงินในการต่อต้านการก่อการร้าย มีสาระสำคัญกำหนดให้ต้องดำเนินการดังนี้ 1. ต้องจดแจ้งการเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหารายได้หรือกำไรต่อกรมการปกครอง 2. ต้องเปิดเผยแหล่งที่มาและจำนวนเงินหรือทรัพย์สินที่ใช้ในการดำเนินกิจกรรมในแต่ละปีและต้องยื่นแบบรายการภาษีเงินได้ทุกปี 3. ต้องเสนอรายงานการสอบบัญชีโดยผู้สอบบัญชี 4. รับเงินหรือทรัพย์สินจากบุคคลธรรมดานิติบุคคลหรือคณะบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทยหรือไม่ได้จดทะเบียนจัดตั้งในไทยมาใช้ในการดำเนินกิจกรรมในไทยได้เฉพาะกิจกรรมที่กฎหมายกำหนด ถือเป็นการรุกคืบเข้าใส่กลุ่มองค์กรที่นับได้ว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับอำนาจรัฐมานานซึ่งแน่นอนว่าย่อมมีปฏิกิริยาตอบโต้สวนกลับมาทันควันโดย 1,867 องค์กรสังคมในนามเครือข่ายคัดค้านร่างกฎหมายควบคุมภาคประชาชนออกแถลงการยืนยันเจตนารมณ์ประชาชนต้องมีสิทธิเสรีภาพในการรวมกลุ่มทางสังคมเพื่อร่วมกำหนดอนาคตของตนเองในการพัฒนาประเทศมีใจความพอสรุปได้ว่า เป็นกฎหมายที่ไม่สอดคล้องกับเสรีภาพในการรวมกลุ่มการชุมนุมสาธารณะการแสดงออกและสิทธิเข้าถึงข้อมูลข่าวสารมีการใช้อำนาจรัฐเกินขอบเขตตามอำเภอใจ เจตนาและเนื้อหาต้องการควบคุม กำกับ และเข้าข่ายคุกคามการรวมกลุ่มของประชาชนในทุกรูปแบบ เป็นความพยายามของรัฐบาลที่ส่อเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ กำลังใช้ระบบราชการอำนาจนิยมแบบเผด็จการทหารในการกำกับควบคุมภาคประชาชนให้ดำเนินกิจกรรมอยู่ภายใต้การรวมศูนย์อำนาจของตนเองเท่านั้น อันเป็นภัยคุกคามการรวมกลุ่มของประชาชนมากกว่ามองเห็นเป็นหุ้นส่วน ซึ่งเป็นปฏิปักษ์และบ่อนทำลายระบบประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมอย่างสิ้นเชิง และขัดต่อหลักการสำคัญของรัฐธรรมนูญและกฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ ทางเครือข่ายยืนยันว่าไม่ได้ปฏิเสธการถูกตรวจสอบ แต่ไม่ยอมรับ เตรียมนัดหมายองค์กรและเครือข่ายภาคประชาชนทั่วประเทศ ร่วมแสดงเจตนารมณ์ให้ออกมาคัดค้านรัฐบาลร่วมกัน นายกประยุทธ์ จันทร์โอชามักพูดติดปาก ไม่ได้ทำผิดแล้วจะกลัวอะไร ก็ต้องย้อนกลับไปว่าถ้ารัฐบาลไม่ได้ทำผิด จะไปกลัวอะไรกับการมี เอ็นจีโอ คอยตรวจสอบ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ